บรรยากาศที่แสนสดใสนะวันที่ 27 มิถุนายนนะครับ บรรยากาศดีมากๆนะผมแสนสดใสดีจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรถไฟกันดีกว่านะครับคุณผู้ชม ว่าจะมีขบวนอะไรมาบ้างนะสำหรับวันนี้ 418 จะได้ดีเซลรางหรือเปล่า มาแล้วครับขบวน 432 นะครับ ช้า 3 นาทีนะครับ RHN 517 ก็จะเข้านะครับ เอ้ย 1013 นะครับ หวีดเดียวนะครับผม ไอ้ยังเครื่องมาทุกวันจริงๆ เอ้าไม่ใช่นี่หว่าคนละคนเหรอวันนี้ อุ้ย รู้สึกหัวทิ่ม เสียงปุ๊ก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 เลยครับผม คันนี้นี่ ไม่ค่อยมาทำ439เลยนะครับผม วิอันเดียวก็เสียวได้นะครับ มีสินค้าอยู่ท้ายขบวนนะครับ อ๋อไม่ใช่สินค้านี่หว่า สินคนนี่หว่า ฟังเสียงหวีดกันหน่อย
บริษัทโปรดทราบขณะนี้สถานีรถไฟขบวนที่ 432
432 โอ้โห 1012ท่อแตกเลยนะครับ <laughs> ท่อแตกเลยนะครับ ไปแล้ว 1013 แล้วก็ 1012 นะครับ ช้า 3 นาทีนะครับผม โอ้โหควันดำปีอะท้ายขบวนนี่คือเหม็นมากเลยนะเนี่ย เอาอัดไปต่ออีก ท่อแตกแป๊ดๆเลยอะ 517 มาแล้วนะครับ แม่เราได้ถ่าย 517 ตรงนี้นะครับผม อ่ะ ไหนล่ะอูมาช้าจังอะ517คานมากนะครับ อ๋อมันเป็นเนินไงตรงนั้นนะใช่ไหม เป็นเนินมาอย่างช้าเลยนะครับ วิ่งช้ามากนะครับ ช้าแบบช้าเลยอ่ะ เร่งมาแล้วแสดงว่าตรงเมื่อกี้มันขึ้นเนินไง อันนี้พอทางลาบก็เร่งยาวเลย418ตามเวลานะครับ สำหรับขบวน418โอ้โหควันไอ้สี่อะ ผ่านไปอย่างสวยงามเน่70108โอ้ตู้คอนเทนเนอร์ยาวมากนะครับ ถึงว่าขึ้นเนินขนาดขึ้นเนินห้วยรหัสเมื่อกี้อ่ะ ยังอืดเลยนะครับโคตรอืดเลยอ่ะ แล้วครับผม517นะครับ น่าจะตามเวลานั่นแหละ ไม่รู้เวลาอะไรนะครับ เดี๋ยวดู439นะครับผม ขบวน439เข้ามารางที่2นะครับ
เพราะชีวิตคือการเดินทาง เราจึงพัฒนาระบบราง
ไหนอะ439ยังไม่เห็นมาเลย
เพื่อให้คนไทย
439ตามเวลานะวันนี้418ก็ตามเวลานะครับ
รถไฟแห่งประเทศไทย
มาดูดีเซลราง418นะครับ
อนาคตของประเทศ ศูนย์กลางระบบราง อนาคตของประเทศ
นี้เข้ามาถ่ายรูป นะครับผม
เพราะชีวิตคือการเดินทาง เราจึงพัฒนาระบบรางเชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคมเพื่อให้คนไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง
ตามเวลาเลยนะผมแม่ช่วงนี้น้ำในเขื่อนยังไม่เพิ่มนะครับ เพิ่งต้นหน้าฝนนะช่วงประมาณ ปลายๆหรือกลางๆหน้าฝนน้ำถึงจะมานะครับ ประมาณกันยาตุลานะครับ น้ำถึงจะมา ปลายทางนะครับขบวนนี้
ให้พี่ช่วยไหม ช่วยปิดหน้าต่างไหม ช่วยก็ได้
19แสดงว่า1018นะครับผม สลับกับ434
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
บางคนก็มาต่อ 418นะครับ พนักงานบางคนก็
การรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสให้บริการท่านอีก
มาต่อ 418 นะครับ
ขอบคุณค่ะ
อุ้ยเสียงบุ๊ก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 มาตั้งแต่ไกลเลย อ๋อกระเป๋า เดี๋ยวเราไปฟัง เสียงปั๊มกันนะครับ เสียงปั๊ม1018นะครับ โอ้อื้อเลยอ่ะเมื่อกี้อ่ะ แต่หูไม่ดับนะครับแต่ว่าในไมค์ในกล้องอ่ะมันจะดับนะครับ พอมันเจออะไรเสียงดังๆปุ๊บมันจะดับ แต่หูไม่ดับนะครับ แสดงว่าหูเราดีกว่าไมค์กล้องแน่นอน
ท่านที่ได้ตรวจการจำหน่ายตั๋วแล้วโปรดติดต่อซื้อตั๋วได้ที่ตู้จำหน่ายตั๋วหมายเลข
1018โอ้ โห หัวทิ่มเลยอ่ะ เบรกดีมากนะครับ อย่างปั๊มนี่ เด่นชัดจริงๆ โอ้โห อันนี้ถังมันรั่วหรือว่ามันดันก็ไม่รู้นะครับ โอ้โห เรามาฟังตัวนี้มันจะ ได้ยิน2จังหวะแต่ถ้าไปฟังตรงๆได้ยินจังหวะเดียว เสร็จแล้วนะครับ ปุ๊ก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 เลย สับเกียร์แล้ว โอ้เสียงเครื่องเพราะจริงๆเสียงหอนเลยนะเสียงเทอร์โบแน่นอนเลย นี่สิ้นสุดเสียงปั๊ม มาแล้วครับขบวน 418 มาดูกันว่าจะได้ดีเซลรางหรือว่าจะ รถจักรนะครับผม ซูมไปเป็นดีเซลรางนะครับ อยู่ไกลๆนู่นนะครับช้า 4 นาทีนะครับผมตอนแรกตามเวลาแล้วนะครับ บัวใหญ่น่าจะเหลือช้า 3 นาทีนะครับ เดี๋ยววันนี้ดักตรงนี้ดูรถวิ่งกันบ้างนะครับ วันนี้วันธรรมดาครับวันพฤหัสคนไม่ค่อยจะเยอะนะครับ วิ่งมาตั้งแต่หนองคายโอ้โหไปกลับหลายโลเหมือนกันนะ ไปตั้งแต่เช้าเลยนะครับ หลายโลเหมือนกันนะ นี่ครับดีเซลรางครับผมไม่รู้ได้ชุดเมื่อวานหรือเปล่านะครับ
โปรดทราบที่นี่สถานีชุมทางบัวใหญ่ ก่อนจะลงจากขบวนรถ โปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสาร
หวีดดังมากแล้วเนี่ยถ้าเปิดตรงนี้เนี่ยโอ้โหลั่นจัดเลยนะครับ
ที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีก ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ออกนะครับ เอาเสียงนกหวีดมาแล้ว
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ทางสถานีได้การปล่อยขบวนรถขบวนที่
เอา เลขอะไรนะ
418 บริเวณนอกสถานีชุมทางบัวใหญ่แห่งแล้วติดรถของผู้โดยสารที่
หน้าแดงๆแบบนี้ไอ้ ข้างล่างแดงๆ
ขบวนผู้โดยสารไปทองหลางสถานีต่อไป
1037หรอ โอ้ร้อนมากนะแดดโอ้โหร้อนชิบหายเลย
โปรดทราบให้ผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกลับ
อ้าวสเต็ปแรก
ขบวนรถท้องถิ่น
อ้าว
ที่ 416 ที่สถานี
ฮึบ โอ้แดดร้อนมาก เหมือน1037เลยนะครับ
สถานีอุดรธานี
ชุดของ432เมื่อวาน
สถานีชุมทาง
อ๋อ1027เบอร์17 1024 44ครับผม ไม่เติมน้ำมันนะครับเมื่อเช้าช้า30กว่าเลยครับเมื่อเช้า แดดอะไรมันร้อนขนาดนี้เนี่ยโอ้โหยืนแป๊บเดียวเหงื่อแตกแล้ว เดี๋ยวดู417นะผมไม่รู้มีรถสินค้าหรือเปล่าวันนี้ไม่ได้ถ่ายนานมาก เฮ้ย มันอย่างร้อนเลยอะ อย่างร้อนเลยเนี่ยโอ้โห คนนี่คนใช่ไหมเนี่ยคนกำลังหมุนอยู่ใช่ไหมเนี่ย อันนี้คนกำลังปั่นจักรยาน
โปรดทราบขบวนรถที่จะนำเข้าสู่สถานีชุมทางบัวใหญ่เป็น
ร้อนมากเลยว่ะ
ขบวนรถท้องถิ่นเที่ยวที่ 417 ต้นทางจากสถานี
มนาคม
ขบวน417 ช้า 9 นาทีนะครับ
เพื่อให้คนไทย เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง
เข้าบัวใหญ่น่าจะเหลือช้า8 ประมาณนั้น
การรถไฟแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางระบบรางโครงข่ายอนาคตของประเทศ
เหลือช้า7 ประมาณนั้นนะครับ มา
เพราะชีวิตคือการเดินทาง เราจึงพัฒนาระบบราง เชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม เพื่อให้คนไทยเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง
417มาแล้ว
การรถไฟแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางระบบรางโครงข่ายอนาคต
หวีดคู่นะครับผม
ของประเทศ
โปรดทราบที่ ชุมทางบัวใหญ่ ขอเรียนขบวนรถโปรดตรวจเช็คสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน
วันนี้คนเลยมาถึงนี่ครับก็เลยต้องมาจอดนี่
การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟ
หวีดนี้จะเป็นหวีดแบบ แนวนอนนะครับ
และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไป
หวีดแนวนอน
การรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
หน้าต่างเปิดไม่ออก
เพราะชีวิตคือการเดินทาง
ปกติดันมันจะ หล่นตึ๊บ
เราจึงพัฒนาระบบรางเชื่อมโยงเครือข่ายการคมนาคม
ลงเลยนะครับ
เพื่อให้คนไทย
ดันแรงไม่ได้กลัวแตกนะครับ
เดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคง
คนเยอะมากนะครับ417เนี่ย
การรถไฟแห่งประเทศไทย ศูนย์กลางระบบราง
ลงทีนี่เบาโบงเลยนะครับไปลงที่เมืองพลอีกก็เบาอีกนะครับ
ตรงข่ายอนาคต ของประเทศ
หวีดห่างนี่หว่าไอ้ไฟห่างนี่หว่าโอ้โหไฟยังห่างเลย
เพราะชีวิต
ผู้โดยสารโปรดทราบขณะนี้ทางสถานีได้การปล่อยขบวนรถท้องถิ่นขบวนที่ 417 ขบวนรถนี้พ้นสถานีชุมทางบัวใหญ่ไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่ ปลายดำเนินสวัสดิ์สถานีหนองบัวลานสถานีต่อไป
1011 1037ครับอยู่นี่นี่เอง ไม่รู้จะมีรถสินค้าหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวถ้ามีรถสินค้าจะมาถ่ายนะครับถ้าไม่มีก็ กลับบ้านนะครับผมแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ
รถไฟแห่งประเทศไทยศูนย์กลางระบบราง